สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ถือโทรศัพท์ดีๆระวังตก อุ้ยผิด
Yareena Channel ได้กิน Channel
อะไรใช่ Yareena Niday
ตอนนี้เรากำลังจะไป ขับรถเล่นเดี๋ยวเราจะไป ดูที่
โอ้ ตากล้อง
รถโก้ไปเลยตากล้องตากล้องแต่เดี๋ยวพอเลี้ยวต้องขับสองมือไป
เราก็ขับรถ ขับรถสัน ไม่ต้องเลี้ยวนะ
ตากล้องตากล้อง
ตากล้องทำไมครับ
ไปบ้านตาลุง
วันนี้เราจะพาทัวร์แถวบ้านพวกเรานะคะ
อ้าว
ไปบ้านตาลุงวันนี้พวกเราก็มาขี่รถเล่นอย่างสบายใจ
ใช่
ใช่นะครับ
พาทัวร์แถวบ้านเรา
ไป บ้านญาติของเรากัน
โอ้ยหนูตายเลย
ไป
ไปย่านโบแล้ว
มีตายด้วยนะครับ
เออนั่นดีครับนั่นนั่นครับนั่นนั่น
เออนี่ก็เป็นแถวบ้าน้
เอ ย
พวกเรานะครับ
จะสั่นๆหน่อยเราเพราะว่า
อันบ้านญาติผมนะนั่นนั่น
เรามากับจักรยาน
ญาติบ้านพวกเราครับ
บ้านญาติพวกเรา
ไปใกล้ๆร้านชาเลยนะครับ
ร้านชาดีนะครับ
มากินได้นะครับ
มากินได้ search ใน Google เลยนะคะ
โอ้ยเจ็บ
ว้าย ดูครับดูครับ คนถ่ายตากล้องเนี่ยครับ คนใน YouTube เนี่ยครับหมามาชนหัวเราครับมาชนตากล้องครับ
โอ้ โอ้
โอ้ไม่รู้เรื่องเลยครับนี่
ตากล้องมาชนตากล้อง
โอ้
แน่นะคะ
เอ้ย นี่นะคะ
นี่ก็เป็นบลูเบอร์รี่ไม่ใช่บลูเบอร์รี่เขาเรียกว่าอะไร
บลูเบอร์รี่
มันเบอรี่
มันเบอร์
มันเบอร์รี่นะครับนี่ดูครับดูสวนมันเบอร์รี่กันครับนี่นี่
โอ้ย
นี่ใครครับนี่ใครครับ นี่ใครครับ
นี่เอาเป็นเบอร์รี่สุกแล้วนะ
เมื่อแต่ลูกม่วงๆเลยนะครับ
ใช่นี่นี่ดูนี่ดูนี่
นี่อันนี้ม่วงหนักเลยนะคะนี่
ตัวนะครับหยิบมาเลยครับหยิบเลย
นี่ครับ
หยิบมาเลย
ดู
แล้วกล้องดู
ม่วงหนักเลย
กินเลยกินเลยกินเลย
กินเลยกินเลย อร่อยไหมคะ
อร่อยป่ะ อร่อย
โอเคไปพวกเรากลับกันเถอะ
ไปพวกเรากลับไป กัน
ไปดูแถวบ้านเรานะคะ
ไปเที่ยวแถวบ้านพวกเรานะคะ
เออนั่นแหละค่ะ
พวกเราเป็นนับถือศาสนาอิสลามนะเราไปมัสยิดกัน
เออนะครับนะใช่ครับ
วันนี้เขาละหมาดมัสยิดกันนะคะ
เออนั่นแหละ
ละหมาดเสร็จแล้ว
นั่นแหละเขาจะมาเสร็จแล้วครับ
มาครับ
นู่นครับตามคันนู้นไปครับผมจะยกล้อให้ดู
ไอ้กิ๊ด ทำเร็ว
ยกล้อ ถ้าจะยกล้อยกโทรศัพท์
ว้ายกล้อแล้วนะ ยังสวยอ่ะครับน้องๆ นี่ทำตามโบราณไปแล้วผม
กิ๊ดขอถึงมั่ง
นี่หนูนี่หนูหนูหนูนะ
กิ๊ดขอถึงมั่งตา
เดี๋ยว ไอ้หนูหนูหนู
โอ้ ย
หนูคนเดียวสุดนะคะหนูคนเดียวสุด ชื่อรถไฟครับนี่สิ แนะนำตัวนะครับ อันนี้ชื่อฟอกซานนะครับ คนรู้ชื่อหน่อย อีกคนข้างหลังนั้นฟาลินกับชาคิระนะครับ นี่ครับแถวบ้านเรา
วันนี้ จะเสร็จหรือยังเนี่ย
ยังไม่เสร็จดีกะ
เอาไปช่วยต่อ
ไปบ้านพวกเรากันนะครับ
ก่อนไป
บ้านนี่บ้านของเราครับแล้วไปดู
นี่บ้านเรา
ไปบ้านพวกเรากันนะครับไปบ้านชาคิดกันนะครับ
กินถ่ายสตูดิโอพวกเราก่อน
นี่สตูดิโอพวกเรา
นี่สตูดิโอพวกเรานะ
นะครับ
นี่
ลูกละ
ลูกหลานพี่มะครับ
ล้านลูกบาบยี่มาครับค้าวัสดุมาซื้อได้นะครับ
ครับ ครับสั่งได้นะครับ
สั่งได้ใน Lazada อาลี
อา ลี Niday นะคะ <laughs> อาลี Niday นะคะ
ตามคนนี้ไปครับคนน้องเอียดสุดนะครับ
เอ้ยมาเลย
น้องเอียดสุดจะไปไหนหรอครับ น้องเอียดสุดจะไปไหนหรอครับ ไอ้กล้องเหรอครับน้องเอียดสุด ทำไมครับ ฟันหล่อยิ้มฟันหล่อจังครับ
ไปครับไป บ้านช้างคิดกันเลยครับ
ไป
บ้านตากล้องนะคะ
ไปกัน
เอาทางนี้เลยนะครับ
ไม่ได้
มาทางนี้ครับตามไปตามไปครับ ดูนะครับตากล้องไปส่งมือให้ดูครับ นี่ตากล้องไปส่งมือให้ดู นู่นคนข้างหลังครับนู่นนู่นนู่นอีกคนนึงนี่ครับนี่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 ไปมือได้ด้วยนะครับ อย่างเทพ
ถ่ายหน้าบ้านก็พอคิด
ถ่ายหน้านี่ครับบ้านตากล้องเองครับ โคตรลึกเลยอะครับ โอ้
เดี๋ยวให้ตากล้องพาไปดูสเก็ตบอร์ด
ไปไม่มัสยิดไปมัสยิด
สเก็ตบอร์ดคิดหายเลย
เอา หาย เพิ่งซื้อเองหายแล้ว
ทำไมอ่ะ
หายที่ไหนฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็หาย
เข้ามัสยิดเลยครับ
เข้ามาสิ
หรือว่าเมื่อนี้เอาไปแล้ว
นั่นครับรถบิ๊กไบค์ของแก๊งพวกนู้นครับ
มัสยิดของพวกเรานะครับ
นี่ครับมันจริงของพวกเรา ตอนโควิดเน้นๆเลยนะครับ ผมออกจากบ้านผมเพราะผมไม่กลัวโควิดนะครับ
มาทางนั้นกัน
ผมไปทางนั้นกันเลยนะครับ ตามคนนู้นไปนะครับ ไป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  เพื่อนจะไปไหนครับ เฮ้ยอีกคนนึงก็มาครับอีกคนนึงก็มา ไปทางนี้กันครับ ไปทางนี้ครับไปทางนี้ครับ
ไปครับมีสไลเดอร์ด้วย
โอ้เด้งดูดหมดเลยนะครับ นี่ครับ
ไป
เป็นหมู่บ้านผมของผมเองนะครับ หมู่บ้านที่แสนอยู่นะครับ นี่ต้นไม้เต็มๆแล้วครับต้นไม้ นี่
ตอนนี้นะคะที่พวกเราเพิ่งมาถ่ายนะคะพวกเราต้อง
นู่นแม่ผมครับนู่นแม่ผม เห็นไหมครับเห็นนะครับ นู่นครับเพื่อนผม
นี่นะคะ
นู่นครับเพื่อนผม โน่ครับ
เพราะว่า
พิษนะครับ
กล้อง
โน่ครับ นี่คืออาชีพนะครับ อาชีพที่แสน
เราก็ต้องหยุดคลิปไปอันพรุ่งนี้นะคะ
แสนนาน
ถ่ายตากล้อง
สวัสดีค่ะ
กับกดซับสไครบ์ กดกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยครับ กด ครับ
ได้คิดเดียวแล้ว คิดกดหรือยัง นี่นะฮะ ตากล้อง ตากล้องสุดหล่อนะ
ตอนนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย